สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเปลี่ยนไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ด้านหน้าไฟใหญ่ ที่มันขาดไปครับ ข้างหนึ่ง ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดฝาครอบหม้อน้ำ ฝาครอบทางหน้าออกก่อนครับ มันจะมีคลิปอยู่ประมาณห้าตัว ใส่ไขควงแดงตัวน้อยๆ ที่วางไว้ คีบออก ถอดออก นี่ไฟใหม่ครับ มาแหย่สายเขา เพื่อจะจัดเก็บเรียงให้มันดี ให้เป็นระเบียบสวยงาม ยัดเข้าไป จัดเก็บให้มันลงโต หม่องที่เราจะไว้ ก่อนอื่นก็ต้องเอาอันเก่าออก อย่าลืมเอาออก เดี๋ยวตัดสายออก อันนี้วัดเบิ่งก่อน ว่ามันยาวได้ระดับใด เพื่อจะได้ติดไฟเข้าไปแทนที่อันที่มันขาด ไฟตัวนี้เป็นไฟเดย์ไลท์ครับ LED เปิดไฟหรี่ เปิดครั้งแรกมันสิวิ่ง พอไฟหรี่แช่ไว้ ถ้าเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ ไฟเลี้ยวก็สิทำงานไฟหรี่ พอไฟเลี้ยวดับแล้ว ปิดไฟเลี้ยว ไฟหรี่มันก็สิติดคือเก่าครับ ราคาก็บ่แพงดอกครับ สั่งมาจากลาซาด้า ประมาณ 80 บาทมั้ง ถ้าจำบ่ผิด มื้อนี้อยู่ว่างๆ เขามาส่งก็เลยติดตั้งซะ มันเรียบร้อย เดี๋ยวมันจะหาย เทปที่เขาให้มาเป็นเทปกาว ลอกกาวออกแล้วก็ติดเข้าไปครับ ให้มันสวยงาม ติดเข้าไปตาไฟ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนนั้นนะ บ่มีหม่องถ่าย อยู่คนเดียว คือติดในขอบไฟนะครับ เบิ่งหม่องใดมันเรียบร้อยสวยงาม มันก็ติดเข้าไปเลย ยัดเข้าไปนำรูนำใดมันแหละ ดีกว่าไปจ้างเขา ซื้อมา 80 บาท ถ้าจ้างเขาก็ ช่างก็คิดอยู่แล้วล่ะครับ ต่ำ 300 500 รวมไฟ แล้วแต่ช่าง มันก็เป็นอาชีพของเขาเนาะครับ ค่าเครื่องไม้เครื่องมือ ก็เข้าใจ อันนี้เราก็พอเฮ็ดได้ เราก็เป็นช่างแหน่อยู่ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดนำ หรือบ่เข้าใจก็ทักมาถามเลยครับ คอมเมนต์มาถามใต้คลิปนั่นแหละ เดี๋ยวสิบอก เดี๋ยวสิตอบคนนั่นแหละ อยากซอยได้ทุกคนครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีเนาะ ตัวใดประหยัดได้ก็ประหยัดไป ตัวใดเฮ็ดได้ จ้างช่างก็คือว่าหั่นล่ะ จิตใจแต่ละคนบ่คือกัน จรรยาบรรณแต่ละคนก็บ่คือกัน ช่างดีก็ดีไป ถ้าช่างบ่ดีก็ปวดใจครับ เสียเงินเปล่า ตอนนี้กำลังตัดต่อสายไฟเก่าออก เอาตัวใหม่เข้ามา ต่อให้มันตรงสี มันก็มีสีเดียวกัน สีดำลงกาว สีแดงก็ต่อกับไฟหรี่ สีเหลืองก็ต่อกับไฟเลี้ยว แล้วก็ใส่ท่อหดลนไฟครับ เพราะเส้นมันน้อย ถ้าใส่เส้นพันสายไฟ มันอาจสิมีหลุดได้ เพราะว่าเราบ่สามารถดึงมันแน่นได้ ถ้ามันร้อนมา ถืกน้ำถืกใดมันก็สิแข็งหลุดเบิด เฮ็ดให้ไฟช็อต ระบบไฟก็สิบ่ดี ใส่ท่อหดแล้วดีครับ หดแน่น ไฟลนเข้าไป แน่นหนา บ่มีหลุด บ่ต้องเชื่อมตะกั่วก็ได้ ตัวนี้ถือว่าโอเคอยู่ ต่อให้มันครบ เดี๋ยวมันก็ติด ทดลองทดสอบ มีหยังอยากจะถามคอมเมนต์มาเลยเด้อครับเด้อ อันนี้คือแนวทาง เอามาเบิ่งใกล้ๆ มันไกล เผื่อบ่เข้าใจ เบิ่งสีมัน นั่นแหละ ตามที่บอกแล้วครับ บ่เข้าใจก็คอมเมนต์มาถาม เฮ็ดทุกอย่างแหละครับ พอแต่เฮ็ดได้ กำลังเอาไฟแช็กลนท่อหด ซื้อมาไว้ครับ ประจำบ้าน ใช้งานดีอยู่ ตามขนาด เส้นละก็บ่แพง 5 บาท 10 บาท ก็แล้วแต่ร้านเขาขาย ผมเป็นกระปุกใหญ่เลย ผมตัดเลย เส้นพันสายไฟกับอุปกรณ์การช่าง ต้องพร้อม ได้หยังหยิบมาใส่ ที่เขารื้อมาแล้ว บ่มีของ ต้องแล่นหาซื้อ เสียเวลา ของเสียหาย ตามนี้นะครับ คลิปนี้ก็อาจสิบ่ยาวปานใด อาจสิบ่จบ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปก็ได้เด้อครับ ขอบคุณเด้อครับ พบกันคลิปหน้า